หนูค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อหนู
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคนหนูเนาะเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิฝันว่าจังไรก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของพ่อใหญ่หนูเนาะ
ค่ะ
ค่ะฝันว่าจังไรค่ะ
ก็ฝันไปก็ก็จักไปจังไดดอกบาดนี้มาเห็นเสี่ยวล้มอยู่ เออนอนก่อนบ่เออก็นอนก่อนจะจังฝันเนาะ
ค่ะ
<laughs> มานอน หัวค่ำนี่ล่ะบ่ทันบ่ทันค่ำไดบ่ทันค่ำปานใดเด้
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาฝันเห็นเสี่ยวอยู่ว่ะฝันเห็นเสี่ยวมาล้มอยู่อยู่คันบันไดนี่ล่ะสิขึ้นเฮียนน่ะนะแต่ว่าอยู่อยู่บันได
ค่ะ
บาดสิอุ้มสิอุ้มเล่าจักสิอุ้มไปทางไหนเล่าพันล้มยิงแขวอยู่ก็เฮาก็สองมือเฮาก็อุ้มไปสิอุ้มไปนอนไปหม้องไหนหม้องหนึงพุ่นละ
ค่ะ
เออบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังเล่าสิอุ้มเล่าไปเขาห่มเขาหยังนั่นล่ะจักอุ้มไปทางไหนบ่ฮู้
ค่ะ
เดี๋ยว
บ่ฮู้สถานที่จะเอาไปไว้
เออ
ในความฝันเป็นเฮือนเจ้าของบ่
บ่บ่แม่น
จักเป็นหม้องใดก็บ่รู้เลย
เออบ่ฮู้เลย
แต่ว่าหากมีบันไดเฮือนมี
ค่ะ
มีบันไดอยู่
บันได ค่ะ
เออเราล้มอยู่บันไดนั่นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮือนพ่อหนูบ่มีบันไดเนาะ
เออเออเออ
แม่นค่ะ
ค่ะ เป็นเฮือนชั้นหนึ่งเนาะของ
แต่ว่าสิน
ค่ะ
เพิ่นเนาะ
เสียผ้าเราก็เอาซ้ำว่าสิบ่เอาของเราพุ่นล่ะ
โอ
อืมแต่ว่าบ่
้
ค่ะ
เห็นของเพิ่นดอก
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายเสื้อผ้าหลุดลุ่ย
เออเออเฮาก็เลยว่าโอ้ยสงสารก็เลยอุ้มอุ้มสิไปเขาห่มเขาหยังไว้อะนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็บ่ปาก ยิงแขวใส่
โอ
อืม้ แต่ก็บ่แม่นคนตายดอกเราหัวนั่นล่ะแต่บ่ปากบ่ได้ยินเสียงหัว
ค่ะ
ค่ะ
อุ้มเราไป
แต่ว่าเสี่ยวพ่อหนูนี่เป็น
เว
เสี่ยวเสี่ยวผู้หญิงเสี่ยวผู้หญิง
เสี่ยวผู้หญิงหรือผู้ชาย โอ้ เสี่ยวผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ
เสี่ยวผู้หญิง นะ
บัดนี้พอหลังจากคุณพ่ออุ้มไปแล้วไปจั่งใดต่อพ่อ
อืมบาดนี้ย่างไปเนี่ยก็จักย่างไปไสบามันไปเห็นตึกเห็นหยังหลังใหญ่ๆพุ่นใด
ค่ะ
แต่ว่าคนก็ยังอุ้มไปอยู่จักไปวางไว้ไสบาดนี่มันก็หลงไปเลย
รู้เมื่อเลย
หูเมื่อเลยเออ
หนักบ่การอุ้ม
บ่บ่บ่หนักเลยคนเบาๆหนึ่งคน
อื
คือคนเดียวนี่น้ำหนักเราเนี่ยก็สิอยู่ประมาณสี่สิบขึ้นนะนะ
มค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
คนสูงคน
บานนี้ตอนพ่อหนูอุ้มนั่น
ว่าสิมันมันบ่หนักเลยสิประมาณยี่สิบกว่ากิโลเนี่ยแหละเลยเบิ่งนั่น
กะประมาณเนาะ
ค่ะ
เออกะประมาณเอา
อุ้มบ่เมื่อยบ่หยังย้อน
บ่อุ้มก็แบงแบงแล้วก็หัวไปเฉยนะหัวยิ้มไปเฉยทางบ่ปาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บ่เว้านำ
บ่บ่ได้บอกกันนะนะเพิ่นก็มี
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
แต่หัว
ค่ะ
ค่ะ
เงียนไปแน่เอาแน่ของรับนั่นก็ได้ว่าอยู่
เออเออเว้ามีแต่มีแต่เฮาเว้าเพิ่นก็บ่ปากบ่หยังนะมีแต่เพิ่นหัวอยู่ซื่อนะ
ค่ะ อื
แต่ว่าหันบ่ออกเสียงเนาะ
ม
เออบ่ออกเสียง
เห็นบ่คุณพ่อ เห็นของลับเพิ่นบ่
บ่บ่เห็น เห็นแต่กกขาเรา
โอ
เออบ่
ค่ะ
้
เสียผ้ามันออกนะเห็น
สิเห็นส่วนเทิงบ่
เออ เห็นส่วนเทิง
ส่วนรุมก็
ค่ะ
บ่เออยาวอยู่
ยาวอยู่ แบบว่าเพิ่นบ่หนิบหัวถิ่มจังซี่บ่
เออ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 เราล้มลงนั่นนะ
อืม ค่ะ
เลยอุ้มเราไป
คันว่า คันว่าอันบ่เอาของลับนี่ก็คือสินุ่งสิ้นเนาะนุ่งสูงคือสิบ่เห็นเนาะ
เออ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 
ค่
เออ
นุ่ง
ะ
เออ
ผ้าถุง
อันนี้ที่บ่บ่ได้นุ่งสงนุ่งศีล
ค่ะ
ค่ะ นุ่งผ้าถุงค่ะ
อืม
เออ
แต่ว่าเพียงแต่เห็นส่วนขาบ่ได้เห็นไปปานนั้นเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเห็นส่วนขาเราเออเออเอออุ้มเราไปไว้
ค่ะ
เออ
ค่ะ บาดนี้ฝันแนวนี้นี่คุณพ่อสิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณพ่อ
<coughs> จังหวะนี้แหล้วล่ะ
อายุเพิ่นนี่เท่าใดเสี่ยวผู้หญิงผู้นี้
เออเจ็ดสิบเอ็ดสำคัญพุ่นละ
เจ็ดสิบเอ็ด ปีส่ำกันเนาะ
เออเออสำคัญ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พอรู้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็แก่ให้แม่บ้านเพิ่นฟังนำเนาะ
ค่ะ
อ่าเออ
หูนำกันค่ะ
อืม
แต่ว่าเคยฝันบ่ฝันเนี่ย
บ่บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันว่าได้อุ้มมีหญิงอีหยังเนาะ
เออ เออบ่เคยฝัน
ค่ะ
แบบว่าอุ้มนี่ก็บ่ได้เจตนาว่าสิเป็นจังไดเนาะ
บ่บ่บ่ได้ไปบ่ได้ไปสูดไปหยังเพิ่นนี่บ่บ่คิดว่านั่นนะ
ค่ะ
ค่ะซอยเหลือ
เออมีแต่ซอยเหลือสิเอาเขาเราไปไว้นะ
ค่ะในความฝันซอยเหลือสิอุ้มไปไว้หม้องใดหม้องหนึง
อืมเออในความฝันเออ เออเออเออ เออ
แต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นเมินล้มจังซี่บ่หรือว่าเป็นจังไดลูก
บ่ฮู้เลยมาเห็นแต่แต่ล้มอยู่ซื่อๆอ้าวคือแต่คนจังได๋จะมาล้มอยู่นี่ตัวว่าเบิ่งแม่นเสี่ยว
ค่ะ
เลยอุ้ม
แต่ว่าบ้านก็บ่แม่นบ้านเจ้าของเนาะ
บ่แม่นบ้านเจ้าของ
ต่างคนต่างไปพ้อกันจังซี่บ่พ่อหนู
เออผมย่างไปบ้านนี่ก็ไปเห็นเลาล้มอยู่บันไดเลยนะจักล้มแต่ยามใดบ่ฮู้
ค่ะ เพราะ
บัดไปอุ้มเอาแล้วว่ายิ้มเลย
เออเรายิ้มอยู่แต่ใดแล้วล่ะ
ค่ะ
พอเฮาเหลียวเบิ่งก็เราก็หัวอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหันบ่ลุก
มค่ะ
บ่รู้
ค่ะ
อุ้มไปมันคล้ายๆไปไปไปทางหาแม่น้ำไปจังซี่ล่ะมีแม่น้ำอยู่บ่เด้
โอ้ไป
มีแม่น้ำพร้อม
ไปวางไว้บ่พ่อ
เออที่ในว่างอยู่บ่จักเนี่ยมันหลงตัวนี้
แต่ว่าพ่อพ่อพ่อ
มันคลับคล้ายคลับคลา
เออเห็นเห็นแม่น้ำพร้อมอยู่
แม่น้ำพ่อ
ค่ะ
เห็นแม่น้ำนำอยู่
แม่น้ำสายใหญ่กว้างเลยบ่
เออใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อืม ค่ะ ตี
ว่าสิลงน้ำก็บ่ทันได้ลง
คันให้พ่อตีตัวเลขจากความฝันนี่ตีตัวใดคุณพ่อ
อืม นะผู้เฒ่ามันก็สิเก่าอยู่แล้วล่ะเนาะผู้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ตีว่าจังไดบุนี่
ค่ะ แล้วแต่คุณพ่อสิตีเป็นแนวทางให้ เอฟ ซีทางบ้านเราเนาะ
เออ เออเออเออ
ค่ะแต่ว่าก็ได้อุ้มผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อ่าอมผู้หญิง
แต่ว่าผู้หญิงนี่พ่อสิตีว่าจังได
แนวคนบ่เคยซื้อเลขคือว่า
อืม
ค่ะ แต่ว่าบ่ซื้อแต่ว่าฝันแม่นเนาะ
อืม
ค่ะคุณพ่อหนูเพิ่นก็ฝันแม่นเนาะ
อืม อืม
ผู้เฒ่านี่ก็เป็นเก้าว่าติคุณพ่อ
ผู้เฒ่าก็คิดว่าเก่านั่นแหละแต่ว่าคนยังบ่ทันตายอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคนล้มนี่ก็บ่ทันตายเนาะ
ยังบ่ทันตายยังยังอยู่เด้อ
ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงนี่ก็น้ำสีเนาะ
มันน้ำน้ำผู้หญิงน้ำสี่บ่
อื
ค่ะ
ม
ก็ตีเก้าสี่ทันทีซั่นเนาะเก้าสี่สี่เก้าทันทีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือมันสิออกอายุเรานำบ่
อือฮึ
อ๋อกันอายุไว้นำบ่คุณพ่อ
ค่ะ
ยังว่านี่แหละ
ค่ะ
อายุมันก็ส่ำกัน
เก้าสี่สี่เก้า แล้วก็
เออ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดเออนั่นแล้วเออเพราะว่าอายุมันก็สองคนก็ส่ำกันนะ
กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำนี่ น้ำนี่เห็นแม่น้ำนำนี่ก็
เออ
คัน เอฟ ซี ทางบ้านมักตีแม่น้ำใส่ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าแม่น้ำนี่ก็สำคัญอยู่เดะ
แม่น
เห็นแม่น้ำสายใหญ่สายกว้าง
<coughs> เออแล้วแล้วแต่ผู้แปลเอาเนาะ
ค่ะ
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 แล้วแต่ผู้แปล
แต่ว่าสำหรับส่วนตัวพ่อหนูนี่เก้าสี่สี่เก้าล่ะเนาะ
เออเออเออ
ค่ะ
กับอายุของ
ตีไปแปลเอา
ของผู้ที่ล่มเนาะ
ค่ะ
เออ
ก็ซ้ำกันกับพ่อหนู
ซ้ำกัน
ค่ะ อายุเดียวกันเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันสิบ่พอ
เป็นหมู่เสี่ยวกันเสี่ยวกัน
ค่ะ
คืออายุก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่พ่อหนูเท่าใดคุณพ่อ
แปดเจ็ดทับหนึ่งครับ
แปดเจ็ดทับหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ แม่
ค่ะ ขอบคุณที่แบ่งปันความฝันแนวทางค่ะ
แล้วแต่
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อหนูเนาะค่ะเนาะเก้าสี่สี่เก้าค่ะ อายุเสี่ยวเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่พ่อหนูนี่แปดเจ็ดทับหนึ่งค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ฝันเห็นเสี่ยวค่ะเสี่ยวล้มค่ะท่านผู้ชม ในความฝันคุณพ่อหนูเพิ่นก็เลยไปอุ้มขึ้นค่ะ ไปวางไว้ข้างแม่น้ำใหญ่กว้างค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลขเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็อายุเสี่ยวเพิ่นเจ็ดสิบเอ็ดปีเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของพ่อหนูเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่เพิ่นแปดเจ็ดทับหนึ่งค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันมาใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ